Terrifying, it's terrifying.
ให้โยกับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง วาง KaiNoi เออไม่ต้องพูดก็ได้หรอกคลิปนี้ก็อาจเล่นๆนะทุกคน เราจะมาทำ อ่า ตัว บาวอัศวินนะฮะ เออ เป็นร่าง Hyper Max นะทุกคน นี่เลย บาวอัศวินเหล็ก นี่เลยตัวสุดท้ายแล้วเราก็ยัดไปเรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวเหลืออัพเวลนะทุกคน อัพเวล อัพเวลลีโอนาร์ด ลีโอนาร์ดไม่มีเลย ลีโอนาร์ดไม่เอ้ย อันนี้มันกบ เก้าดาวอันเอ้ยเก้าดาวอันนี้นี่ว่า เออเก้าดาวอัพได้ใช่ปะ ใช่ เออ แล้วก็อัพ เรมไปเลยละกันนะ <laughs> มันต้องแบบนี้สิตัวเกมแจกชั้นแบบนี้เยอะๆเลย <laughs> ก็เดี๋ยวขออัพเป็นทางด้าน อ่าบาวก่อนละกันนะ แต่ก็คือไม่มีกบเลยแฮะ เศร้าเลยแบบนี้ แต่ก็คือถ้าเรายัดไปเสร็จเราก็ได้อ่ะ ร่าง Hyper Max มาแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาตัวที่เราไม่ได้ใช้ยัดเข้าไปเลยละกันนะ ไป คลิปนี้ก็จะลงแบบไม่ตัดไม่อะไรเลยนะ เพราะว่า ไม่มีอะไรทำเออ ก็แบบอัดคลิปเล่นๆนะเออ มันก็ไม่มีอะไรทำอ่ะทำไมอ่ะเออ เป็นนักเลงอีกแล้ว <laughs> ขอโทษฮะ ก็ขอยัด ทางด้านบาวไอไอบาววะเนี่ย <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ที่ตอนนี้ผมกำลังงงอยู่ก็คือผู้พิทักษ์คืออะไรวะ ก็ คือผมงงว่าอะไรคือผู้พิทักษ์วะ หมายถึง Ranger หรอ หรือว่ายังไง คือใครรู้ก็บอกผมทีว่า อธิบายหน่อยว่าผู้พิทักษ์มันคืออะไรผมงง ผมก็เล่นมาสักพักใหญ่ๆผมก็ไม่รู้ว่าผู้พิทักษ์มันคืออะไร หรือผมโง่หรือยังไง เฮ้ย เราก็เล่นมาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ ทำไมเราถึงไม่รู้เนี่ย นั่นสิ เราโง่เกินไปงั้นเหรอ อย่าพูดแบบนั้นสิ เออ นี่แหละทุกคน เมื่อไม่มีลีโอนาร์ดอัพเวล ตามจริงลีโอนาร์ดอัพเวลก็ไปสามารถหาได้นะฮะ จากการสุ่มในไออะไรวะ ไอไอไอร้านค้าอันนั้นอะ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดู ขออัพให้เป็นเวลตันก่อนละกันนะ ตอนนี้มันจะตันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบนะฮะ อ่า ก็อีกตัวนึงเรียบร้อยได้แล้ว สองร้อยสี่สิบ บราวน์อัศวิน ร่าง hyper max แล้ว ว้าว นี่ไงเท่เปล่า วิ ปั้นเป็นร่างเก้าดาวได้พอดีเลย เออ ก็ขอดูทางด้านความสามารถเก้าดาวก่อนเลยละกันนะ ความสามารถเก้าดาวก็ อ่า พีชีพครั้งสองก็ดี อ่า อันนี้ก็ดี สองอันนี้ อ่า อ่าฮะ ต่อต้านการหลงเสน่ห์ อ่า โจมตีครั้งสุดท้าย โอ๊ะ สำหรับผมก็ ผมรู้สึกว่ามันโอเคเกือบทุกอันเลยนะ ก็ อยู่ที่ว่าเราจะได้อันไหนมา แต่ถ้าจะที่ผมอยากได้เลยก็อยากได้เป็นทางด้าน อ่ะ ออกมาสองตัวนะ จะได้อะไรก็สุ่มไปเลย ปิ้ว ไป มา เรามาดูความสามารถกันทุกคนว่าเราจะได้อะไรมา โอเค ได้ทางด้านปล่อยสองตัวมา เออ ล้านคูณเอ้ย ไอเราก็อยากได้พอดีเลย แล้วก็ได้มาพอดีเลยก็ นี่นะฮะ <laughs> กะว่าจะทำเป็นร่าง hyper max เฉยๆ นั่นได้เก้าดาวมาด้วย เก้าดาวตัวที่เท่าไหร่วะ ตัวที่สี่วะ ใช่แล้ว เก้าดาวตัวที่สี่ของ ไอ ดี หลักช่องวัง KaiNoi เทจัดเลย เออ ก็ ที่ผมบอกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า นี่เลยห้องทดลองลับนะทุกคน แล้วก็ไปที่เพชร นี่เลย มันจะใช้เพชรกิวในการสุ่ม มันก็จะมีกบอยู่ในนี้ด้วย แต่ผมรีไม่เจอแฮะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ช่อง วาง KaiNoi ด้วยฮะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปฮะ เข้าไปมาพูดคุยกันเลยนะ คลิปนี้ผมจะลงแบบไม่ตัดเลย เพราะว่าขี้เกียจขอแบบเรียวๆไปเลยละกัน บาย